กลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ หลังจากช่วงที่ 1 เราได้รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท AIBizTH ไทยจำกัดมหาชน ที่จะมาเป็นเครื่องมือในการดูแลสุขภาพแล้ว ซึ่งเราก็ทราบดีในช่วงที่ 1 นะคะว่าการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยทุกวันนี้สาเหตุที่สำคัญคืออนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นอนุภาคเล็กๆที่จะมาทำลายเซลล์ของเราได้ ซึ่งเป็นส่วนที่พื้นฐานของร่างกายของเราค่ะ แต่นอกจากเรื่องอนุมูลอิสระแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดสุขภาพของเราเสื่อมโทรมไปได้ก็คือไขมันที่มันจะทำให้เกิดการส่งเสริมให้อนุมูลอิสระอยู่ในร่างกายของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมีโรคโรคหนึ่ง ซึ่งทางสมาชิกของเราได้ส่ง SMS มาถาม คือเกี่ยวกับเรื่องไขมันเกาะที่ตับ รวมทั้งสมาชิกของเรานะคะที่ถามคุณหมอสมดีเกี่ยวกับเรื่องโรคตับ วันนี้ AIBizTH ไทยจำกัดมหาชนก็อยากจะเสนอ ความรู้และรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องไวรัสตับอักเสบค่ะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Viral Hepatitis นะคะ แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องตับอักเสบนี้ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้ในรายการที่ SMS 4642002 หรือโทรศัพท์เข้ามาถามคำถามในรายการได้ที่เบอร์ 02 792 3555 และถ้ายังมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เราอยากรู้รายละเอียด อยากให้บริษัทนำเสนอก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์และ SMS ที่ว่าไว้นี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องไวรัสตับอักเสบกันดีกว่านะคะ ไวรัสตับอักเสบนี้เป็นโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อ และเชื้อที่สำคัญก็คือเชื้อไวรัส เชื้อโรคที่เราจะต้องเจอในปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน คือเชื้อที่พบมากที่สุดคือเชื้อแบคทีเรีย และก็เชื้อที่มากที่สุดอีกตัวหนึ่งก็คือเชื้อไวรัสค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีเชื้อรา และก็มีพวกพยาธิค่ะหรือพาราไซต์นี่เอง 4 ชนิดที่สำคัญสำคัญ แต่เชื้อที่น่ากลัวมากๆเลยก็คือเชื้อไวรัสนี่เองค่ะ เพราะปัจจุบันนี้เรายังไม่มียาที่จะมาฆ่าเชื้อไวรัสมากนัก อาจจะมีอยู่ไม่กี่ชนิดเท่านั้นเองนะคะ ที่เรายังพอมียาที่จะฆ่าเชื้อไวรัสตัวนั้นๆได้เท่านั้น แต่อย่างอื่นๆยังไม่สามารถหายาที่จะมาฆ่าเชื้อไวรัสได้ แต่ถ้าเป็นแบคทีเรีย เชื้อราและเชื้อพยาธิ ปัจจุบันนี้เรามียาแผนปัจจุบันหลายๆตัว ที่จะมาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราและพยาธิได้ค่ะ แล้วก็ที่ไวรัสตับอักเสบนี้เป็นโรคติดเชื้อที่สำคัญที่พบมาก มันเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นที่ตับนะ เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดขึ้นที่ตับด้วย ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก แล้วในประเทศไทยพบอุบัติการณ์ของโรคนี้เยอะมากเลยค่ะ ตับก็เป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายของเราเช่นเดียวกันนะคะ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการทำลายของเสียและเมตาบอลิซึมในร่างกายของเราค่ะ เชื้อไวรัสโรคตับอักเสบนี้นะคะที่ก่อให้เกิดโรคมีทั้งหมด3ชนิดที่สำคัญก็คือซีโรไทป์ A แล้วก็ B แล้วก็ C ค่ะสำหรับซีโรไทป์ A ติดต่อโดยการกินแล้วก็ใช้ภาชนะร่วมกันแล้วก็เข้าทางปากนี่เองค่ะ ซีโรไทป์ B กับ C 2ซีโรไทป์นี้ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อโดยทางเลือดแล้วก็มีการมีเพศสัมพันธ์ค่ะสำหรับซีโรไทป์ A เป็นซีโรไทป์ที่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะแต่ที่ซีโรไทป์ที่รุนแรงและน่ากลัวคือ B กับ C ซีโรไทป์ B กับ C นี้สามารถที่จะก่อให้เกิดเป็นมะเร็งโรคตับได้เลยค่ะถ้ามีการอักเสบไปนานๆแล้วไม่มีการรักษาหรือร่างกายเราไม่แข็งแรงมีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งตับได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราพบว่าเมื่อติดเชื้อซีโรไทป์ไหนแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันของซีโรไทป์นั้นถ้าเข้ามาอีกเราก็จะไม่เป็นอีกแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นแล้วถ้าไม่ดูแลดีๆก็ยังคงเป็นเรื้อรังแต่ถ้าคนไหนเป็นแล้วดูแลดีๆจนหายแล้วถ้าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงก็น้อยลงค่ะ และส่วนใหญ่เนี่ยเพราะมีการสร้างแอนติบอดีมีการสร้างปฏิกิริยาต่อต้านนี่เองกลไกตรงนี้นี่เองค่ะที่ไปทำให้เกิดอาการของโรคต่างๆเกิดขึ้นจะรุนแรงมากน้อยขึ้นไหนก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันปฏิกิริยาอันนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะชักสนใจแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะตับอยู่ที่ไหน ลูกศรสีน้ำเงินที่ชี้ก็คือซี่โครงของเราและตับก็อยู่หลังซี่โครงของเรานี่เองค่ะ แล้วก็ไม่เลยซี่โครงนะคะขอบของซี่โครงมันจะไม่เลยออกมายกเว้นแต่ว่ามันมีพยาธิสภาพตับมันโตแล้วก็แลบออกมาใต้ซี่โครงนี่เองค่ะ ตับที่ปกติแล้วจะมีผิวเรียบๆแล้วก็สีชมพูชมพูค่ะ แล้วก็จะมีถุงน้ำดีอยู่ข้างๆนะคะแบ่งเป็น2โลบก็คือ2ก้อนคือข้างซ้ายกับข้างขวานี่เองนะคะโดยโลบที่อยู่ทางด้านขวามือของเรานี้ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าอันเล็กค่ะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าโรคไวรัสตับอักเสบนี้เป็นยังไงกันบ้างสมมุตินี่เป็นตับของเราเซลล์ตับแล้วก็มีส่วนที่เป็นนิวเคลียส เชื้อไวรัส B และ C ซีโรไทป์ไวรัสโรคตับเข้ามาในเซลล์ก็จะมาทำให้เกิดปฏิกิริยากับ ตัวเม็ดเลือดขาวของเราและเมื่อเม็ดขาวของเราถ้ามีโดนเชื้อไวรัสทำปฏิกิริยากันตรงนี้ก็เกิด การสร้างแอนติบอดีขึ้นมาแอนติบอดีนี้ก็จะพยายามที่จะทำลายกับเชื้อไวรัสนี่เองค่ะแต่ว่าปฏิกิริยาของมันจากที่ เม็ดเลือดขาวของเราผิดปกติแอนติบอดีนี้ก็เลยเกิดการผิดปกติแล้วก็ทำงานสร้างแทนที่จะ มีปฏิกิริยาดีขึ้นก็อาจจะมีผลเสียต่อร่างกายของเราโดยเฉพาะคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเซลล์ไม่แข็งแรงปฏิกิริยาระหว่างเชื้อแล้วแอนติบอดีนี้อาจจะมีผลเสียกับเซลล์ตับของเราทำให้เซลล์ตับของเราอักเสบและค่อยๆชำรุดและเสื่อมลงได้ ค่ะ และก็ทำให้ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ จากการที่เชื้อไวรัสตับอักเสบนี้เข้าสู่ร่างกายของเราและเชื้อนี้ก็มาทำลายเซลล์ตับของเราด้วยปฏิกิริยากับภูมิคุ้มกันแล้วก็ทำให้ตับอักเสบครั้งแรกสุดถ้าเป็นตับอักเสบเฉียบพลันถ้าเราเริ่มมีอาการแล้วเราทราบว่าเป็นโรคนี้ดูแลให้ดีๆก็สามารถที่จะหายกลับมาเป็นปกติได้แต่ถ้าเราไม่ดูแล ค่ะไม่พักผ่อนให้เพียงพอไม่ทำร่างกายให้เราแข็งแรงและทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนี้ยิ่งเป็นหนักมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ทำลายเซลล์ตับของเราต่อไปเรื่อยๆมีเชื้อโรคมีการเจริญเติบโตฟักตัวมีจำนวนเชื้อไวรัสตับอักเสบในตับของเรามากขึ้นทำลายเซลล์ของเราปฏิกิริยานี้ก็จะทำให้ตับอักเสบของเราเรื้อรังมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าถึงตับอักเสบเรื้อรังแล้วเราเองยังรู้จักดูแลก็อาจจะดีขึ้นก็ได้สำหรับบางคนที่ดูแลแต่ถ้าไม่ดูแลตับอักเสบเรื้อรังนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นตับแข็งนะจากการที่มีปฏิกิริยานี้ ผิวของตับก็ไม่เรียบแล้วค่ะแล้วก็ไม่สีชมพูด้วยจะมีพังผืดเกิดขึ้นมีการปฏิกิริยาต่างๆเกิดขึ้นมีการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็นตับแข็งแล้วก็ทำให้เกิดการทำงานของตับเริ่มผิดปกติมากขึ้นมีการอุดกั้นต่างๆมากขึ้นค่ะ แต่ตอนที่เป็นตับแข็งนี้เราเองก็ยังมีโอกาสอีกนะคะถ้าเรารู้แล้วเรายังมีการรักษาให้ดีอาจจะทรงตัวแล้วก็ดีขึ้นก็ได้และทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปได้แต่ถ้าตับแข็งแล้วเราไม่ดูแลไม่รักษาให้ดีให้เต็มที่จากการที่เป็นตับแข็งก็จะลงท้ายด้วย2โรคด้วยกันคือแย่ลงหรือมิฉะนั้นก็เป็นมะเร็งตับค่ะและที่แย่ลงนี้ก็จะกลายเป็น2อย่างถ้าไม่เปลี่ยนตับก็อาจจะต้องเสียชีวิตค่ะสำหรับมะเร็งตับก็เช่นเดียวกันถ้าไม่รักษาก็จะลงท้ายด้วย ไตแล้วก็ กลายเป็นเสียชีวิตไปหรือมิฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนตับนะคะแล้วถ้าเป็นมะเร็งตับก็กลายเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็ลุกลามไปยังอวัยวะต่างๆได้ค่ะนี่ก็เป็นกระบวนการดำเนินโรคของไวรัสเฮปาไตติสหรือไวรัสตับอักเสบนี่เองนะคะ ไวรัสตับอักเสบที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วว่าที่รุนแรงก็คือไวรัส B และ C ค่ะ สำหรับไวรัส B นะคะใน ในวงการแพทย์เราก็มีการศึกษาแล้วก็พบว่ามันสามารถติดต่อกันได้ที่พบนะคะก็คือจากแม่ไปยังลูกได้เลยค่ะ จากแม่ไปยังลูกได้อย่างเช่นตอนที่แม่กำลังตั้งท้องแล้วติดเชื้อตรงนี้ลูกที่เกิดออกมาก็สามารถเป็นโรคไวรัสตับอักเสบชนิด B นี้ได้ค่ะ อีกประการหนึ่งที่เราเกิดพบกันติดต่อก็คือจากคนไปคนค่ะ สรุปนะคะในไวรัสตับอักเสบ B นี้ก็สามารถที่จะติดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้จากการรับเลือดนะคะจากการใช้เข็มฉีดยาผ่านทางเลือดเราส่วนใหญ่จะผ่านทางเลือดทั้งนั้นหรือมิฉะนั้นจากเพศสัมพันธ์ค่ะ และเราพบว่าที่ติดเชื้อแล้วนะคะสำหรับไวรัสตับอักเสบ B ไม่เหมือน A โอกาสที่จะหายจากตับอักเสบนี้ค่อนข้างสูงกว่าแต่ถ้าเป็น B แล้วเราพบว่าเมื่อติดเชื้อแล้วจะเปลี่ยนเป็นตับอักเสบเรื้อรังแล้วก็จนกระทั่งกลายเป็นตับแข็งได้ค่อนข้างสูงค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะลูกที่ติดเชื้อจากแม่มีโอกาสที่จะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังถึง 90% ในเด็กๆค่ะและสำหรับคนที่อายุเกิน 5 ขวบไปแล้วแล้วก็ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบมีโอกาสที่จะเป็นโรคไวรัสตับอักเสบเรื้อรังถึงประมาณ 6% ค่ะ สำหรับไวรัสตับอักเสบอีกชนิดหนึ่งก็คือซีโรไทป์ C ค่ะเราก็พบอุบัติการณ์ในประเทศไทย ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้มากขึ้นมากขึ้นจนทั้งเดี๋ยวนี้ชักสงสัยแล้วเอ๊ะมีไวรัสตับอักเสบ C ด้วยเหรอหลายคนก็เคยฟังแต่ A กับ B แต่ตอนนี้มีไวรัสตับอักเสบ C ด้วยนะคะและอุบัติการณ์ในประเทศไทยเราก็พบว่าทางภาคเหนือพบค่อนข้างสูงกว่าภาคใต้ค่ะเราพบทางภาคเหนือนี้ประมาณ 6.3% ทางอีสานก็ประมาณ 4.5% ภาคกลางและตะวันออกประมาณ 1% เท่าเองแต่ภาคใต้ลดลงประมาณ 0.5% ค่ะและก็ที่เกี่ยวข้องกันนะคะคือทางสปป.ลาวแล้วก็มีการ ทำสถิติไว้แล้วพบว่าสปป.ลาวก็มีอุบัติการณ์ของโรคไวรัสตับอักเสบ C สูงเช่นเดียวกันนะคะใกล้เคียงกันค่ะก็คือประมาณ 9.1% ค่ะนี่คือเชื้อไวรัสตับอักเสบ C นะคะซึ่งมีการติดต่อถ่ายทอดได้ทางเลือดซะส่วนใหญ่ค่ะ ทางการให้เลือดบ้างนะคะแล้วก็พบว่าจากการใช้เข็มฉีดยาจากการสักนะคะแล้วก็น้ำลายก็ยังมีการพบด้วยแต่ว่ายังไม่แน่นอนทีเดียวนะคะนี่คือผลทางในการติดต่อจากการรับเลือดจากการฟอกเลือดนะคะแล้วก็จากเข็มฉีดยาจากเพศสัมพันธ์จาก การไปสักลงลายต่างๆนะคะจากน้ำลายเขาก็ยังพบไม่แน่นอนนะคะแต่เขาก็พบว่ามีหนทางที่ติดต่อโดยทางน้ำลายเช่นเดียวกันค่ะ และจากผลสถิติของโรงพยาบาลศิริราชนะคะก็พบว่าไวรัสตับอักเสบที่เกิดจากการให้เลือดมีไม่มากนะคะแต่ที่ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดจากการใช้ การสักนะคะ และส่วนนี้เป็นส่วนที่ให้จากการที่หลังจากรับเลือดแล้วเริ่มมีร่างกายไม่แข็งแรง ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อค่อนข้างสูงค่ะ อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสูงนี่คือการระบาดจากคนไปอีกคนหนึ่งนะคะ โดยทางเลือดเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นอุบัติการณ์ของโรคไวรัสตับอักเสบ 4 นะคะ